สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะ สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Draconia Saga นะครับ วันนี้จะมาพูดถึง สาม ข้อก็คือ ออฟของมังกรอะไรที่ควรโฟกัสแล้วมันดีสุดนะครับ ซึ่งมันออกยากบางทีเพื่อนๆอาจจะแบบสุ่มแล้วลืมไปประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อไปเป็นส่วนการทำค่า ดี อาร์ มีผลกับการฆ่าคนเยอะไหม แล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ การใช้เครดิตเลือกซื้อแพ็ค ยี่สิบเก้า บาทเนี่ยแบบหมีเนี่ย คือเติมไม่เยอะเติมทีละ ยี่สิบเก้า บาทเนี่ย สามารถทำให้ค่าพลังพุ่งแบบนี้ได้นะ ก็คือแสนหกแสนเจ็ดขึ้นไปนะครับ โดยการเติมแค่ ยี่สิบเก้า บาททำยังไงอะไรยังไงบ้างนะครับ เออเดี๋ยวพูดเรื่องอะไรก่อนดี เอาเป็นเรื่อง option มังกรก่อนแล้วกันครับ อ่ะ เริ่มเลย อ่ะ มังกรนะครับ บางทีเพื่อนๆสุ่มอาจจะออกทองกับม่วงนะครับ ซึ่งจริงๆทองกับม่วงมันออกยากนะ มันก็คือเอ่อ option โบนัสตัวคูณ critical damage มีมีอันหนึ่งมั้ง สุ่มนานมากไม่เคยออกเลยนะ มันออกยากนะครับ จะเรียกว่าเป็น option end game ก็ จะบอกจากแบบนั้นก็ถูกนะ ก็ไม่ผิดนะครับ นี่มีออฟหนึ่งอ่ะ นี่ไง โบนัสตัวคูณ critical damage ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวมีแปะในรูปให้ดูดีกว่า อ่ะ อย่างนี้ดีกว่าครับ นี่ ปิงปิงปิง เห็นไหมโบนัสตัวคูณ damage ก็คือ เวลา เวลา damage ขึ้นไปเนี่ยครับ เห็นไหมมันติด critical เนี่ย มันจะเป็น damage แต่ถ้าเกิดเป็นโบนัสตัว มันเขียนว่าโบนัสโอกาสติด critical ก็คือโอกาสที่ทำให้ติด critical ไอ้ตรงนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆเอาแค่โบนัสตัวคูณ critical เนี่ย มันก็จะบวกแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ดีกว่า อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วน สี่ option นะครับ โบนัสตัวคูณ critical damage ก็คือหมายถึงเวลาติดคีแล้วมันจะคูณ damage แรงกว่าเดิมเยอะเลยครับ ใช้คำว่าเยอะนะ สรุปคือ damage แรงไม่แรงมันอยู่ที่ตรงนี้แหละ แต่มันออกยาก แล้วก็ก็เกิดเพื่อนๆได้แบบว่ามังกร option หนึ่งใช่ว่าอย่างเช่นโบนัสตัวคูณ critical damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ สาม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันมังกรชิ้นหนึ่งสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนๆดูนะ ยู อาร์ ทั้งหมดมีกี่ตัว ยู อาร์ ที่เพื่อนๆต้องทำทั้งหมดคือ ห้า ตัว ห้า ช่องไม่จบนะ ทั้งหมดเปิดเลยว่า เก้าสิบ ก็คือ เก้า เก้า ช่องก็เท่าไหร่อ่ะ เก้า ห้า สี่สิบห้า สี่สิบห้า ช่อง ตัวอ่าสำหรับคอเกมนะครับ มีขอแนะนำ UGPHONE นะครับ ค่าบริการแค่ แปด บาทต่อวันนะครับ เจ็ด วันแค่ สี่สิบเก้า บาท สามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละ use ได้เลย อ๋อ อย่าลืมใส่โค้ด Lucky Bear ด้วยนะ สามารถเปิดได้ทุกเกมนะครับ แต่ว่านะครับ ต่อไปนะครับ UGPHONE ก็จะมีในส่วน สาม ระบบนะครับ สามระดับนะครับ ก็จะมีในส่วน ยู วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สาม จี กับ สาม กิกนะครับ สามสิบ กิกนะครับ แล้วก็ จี วี ไอ พี ก็จะเป็นในส่วน สี่ กิกนะครับ แล้วก็ เอส วี ไอ พี สิบหกกิกต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับนี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรีสี่ชั่วโมงครับอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกดเจ็ดวันเสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารเอ่อทั่วไทยเลยครับเพื่อนๆต้องทำ ยู อาร์ ทั้งหมดคือสี่สิบห้า สี่สิบห้าตัว เยอะไหมเยอะนะ แล้วก็เพื่อนๆจะต้องไปทำ option เนี่ยครับโบนัสตัวคูณดาวเอ่อ critical แล้วก็โอกาสติดโอกาสติดก็คือทำให้โอกาสติดเจ้า critical ตรงนี้อันนี้เพื่อนๆไม่งงเนาะสรุปก็คือเราจะต้องทำค่าโอกาสติด critical ในมังกรทุกออฟด้วยแล้วก็ควรจะถ้าเกิดจะแรงไม่แรงก็ควรจะเอาโบนัสตัวคูณ critical อีกทีหนึ่งด้วยครับซึ่งก็ออกยากนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถเปิดได้ก็วิธีการที่จะ save ใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวอันนี้หมียกตัวอย่างนะครับ สมมติอันนี้เห็นว่ามีโบนัสตัวคูณอ่ะหมีก็มีเวลาหมีถ้าเกิดหมีจะสุ่มหมีก็กดนี่ล็อกมันไว้แล้วก็กดใหม่เลยแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอาจจะมีออฟที่ดีที่ตรงกับเราอย่าง strength เอา อุ้ย strength เป็น int นี่ไม่ใช่ละนี่ strength ก็ค่อยกดอีกทีหนึ่งครับ นี่ เอาแต่ที่มันใช่ตัวเราเนี่ยเห็นนะอันนี้หมีก็จะกดล็อกนะครับเอา strength เอา crit rate เอ่อเอาโบนัสตัวคูณนะอ่ะเดี๋ยวหมีกดทีนึงโหนะยิ่งเรากดล็อกเยอะก็ยิ่งใช้เยอะเห็นไหมครับตะกี้ยี่สิบเอ็ดเห็นไหมกดออกไปเพิ่มอีกห้าเลยนะครับ เอ่อทำไงครับต้องกดแล้วครับเอาอันนี้หมีเคยกดล็อกมารอบหนึ่งใช่ป่ะชนะทาง พี วี อี เอาจริงออฟเก่าก็ถือว่าดีกว่านะเนี่ย เอองั้นเดี๋ยวมีขออนุญาตแทนที่ก่อนดีกว่าออฟเก่าดีออฟที่กดเนี่ยล่าสุดเนี่ยดีกว่า มาชนะทาง พี วี อี ด้วยนะครับไว้ตีบอสนะผ่านง่ายดี อ่าเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพอมาอย่างนี้เดี๋ยวมีก็จะกด เอาโบนัสตัวคูณ strength แล้วก็ strength พอ แงบ ชนะทางฟอกลี่กูชนะทางฟอกลี่ทำไมวะ โอ้อันนี้ไม่ work เลยครับอันนี้แปลว่าขาดทุนทางทางทางการค้าเลยนะ strength วิท อีกทีครับเออเอ้ย critical เออเพียงแท็ก strength วิทโอ้ อันนี้ถือว่าแจ่มมากเลยครับเพราะว่าเราได้ค่าหมดเลยแต่ว่าตรงสุดท้ายเนี่ยมันไม่ออกเป็นเออโบนัสตัวคูณนะแต่อย่างนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วหมีก็เอาเพราะว่ามันได้ damage เพิ่มนะครับ อ่ะถ้าเกิด B B บี อาร์ ได้น้อยลงหมีก็เอานะ เพราะว่าอย่างที่บอกคือ บี อาร์ เยอะไปแต่ว่ามันไม่ได้ค่า stat ที่ตรงกับตัวเรามันก็จะไม่เก่งนะ อย่างเช่นบางบางบางทีเพื่อนๆแบบอ้าวสมมติค่า status บวกเยอะเป็น int m attack อย่างเงี้ยอ้าวเป็นค่าอื่นเนี่ยที่มันไม่เกี่ยวกับตัวเรามันก็ไม่เก่งใช่ไหมหรือไม่ก็เป็นในส่วนแบบ strength เป็นเป็น int อย่างเงี้ยมันก็ไม่ตีแรงประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าทำหมีนะก็ให้เพื่อนๆกดสุ่มไปโบนัสตัวคูณออกมาก็กดล็อกแล้วถ้าเกิด status ตรงไหนตรงตัวเราก็ควรจะล็อกด้วยมันจะได้แบบสวยๆหรือว่าเพื่อนๆจะเน้นที่โบนัสตัวคูณก็ได้กดล็อกโบนัสตัวคูณแล้วก็กดออกมาให้เรื่อยๆให้ออกโบนัสตัวคูณหรือว่าจะเป็นในส่วนโบนัสโอกาสติด critical ก็ได้ครับให้มันออกเนี่ยสองค่านี้เยอะๆถูกออฟแค่นี้ครับจบแล้ว ถ้าไปเอา end game มานะถ้าเอา end game มานะแต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีสายเติมน้อยก็อาจจะต้องแบบ เลือกดูดีๆแล้วกันเพราะว่ามันไม่ได้ออกยากนะและที่สำคัญคือเพื่อนๆจะต้องรีเนี่ยทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยโอ้โห เพราะถ้าเกิดสายฟรีสายเติมน้อยมีแนะนำว่าให้รีเอาตรงออฟก่อนแล้วกันในช่วงนี้ แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติตรงออฟหมดทุกตัวเปิดช่องทุกตัวแล้วเดี๋ยวค่อยไปหาโบนัสตัวคูณก็ได้ครับ แต่ถ้าเกิดมีโบนัสตัวคูณออกมาก็เก็บไปก่อนประมาณนี้นะครับ เนี่ยยังมีอะไรยังรียังไม่เสร็จเลยเนี่ยเออได้ strength INT โอ้โหอันนี้ดีครับ อันนี้ดีนะเนี่ย strength ออกบานๆเลยอะ อันนี้ P Attack ร้อยยี่สิบสามดีอยู่ครับ นี่ P Attack ห้าสิบ strength อันนี้ strength น้อยแต่ damage เยอะนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อย่างน้อยเราพยายามคัดออฟให้มันตรงตรงกับสายแล้วก่อนนะ ให้มันตรงกับสายแล้วก่อนครับแล้วเดี๋ยวอย่างอื่นค่อยว่ากัน ถ้าถ้าถ้าเกิดออกโบนัสตัวคูณก็ควรจะเก็บไว้ด้วยนะครับ มันก็ออกยากอยู่ บนนี้มีห่วยมาก เอออันนี้ดีนี่ว่า นี่นี่นี่มี strength เปลี่ยน INT เป็น strength ครับ โอ้ยทำไม เออเวลากดล็อกดูดีๆด้วยนะ บางทีนิ้วมัน <laughs> มันเป็นมันไปโดนอีกล็อกหนึ่ง นี่ โอ้ตอนนี้อันอันขวามา strength ไป INT น่ะ ถ้า INT ไป strength นี่แจ่มมากเลยอะ นั่นแหละ สักทีหนึ่งนะครับ อะโชเด อะไรวะเนี่ย strength critical บิท ไม่ work เลยว่ะขอทีหนึ่งว่า อ่ะเห็นปะเขาบอกว่า บี พี ตรงนี้สูงกว่าหมีไม่เอานะหมีเอาตรงๆโอ้ strength หกสิบสองเนี่ยแหละคือสิ่งที่ต้องการครับออชชาเลยอันนี้แหละใช้ได้เลย cri damage ด้วย เอามาใช้ก่อนครับ นี่ แต่ว่าอย่าลืมนะ strength หกสิบสองก็ต้องไปอัพให้ฟอกลี่ตอนสิบห้าด้วยนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เปิดนะ เนี่ยเราก็มานั่งกดรีเอาเห็นป่ะเอาเอาเอาแต่อันที่มันตรงสายเราแต่ถ้าเกิดมันออกออกเป็นโบนัสตัวคูณ damage แล้วก็โบนัสโอกาสติด critical ก็ควรจะเอาอันนี้เราพูดถึง damage นะ damage ทุกตัวต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น wizard ก็สลับกันไงของหมี strength wizard ก็เป็น INT แค่นั้นเองจบแล้ว แบบพูดแบบเข้าใจง่ายๆ เฮ้ยตะกี้ออฟกากมากเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนนะ เห็นป่ะเราต้องทำหลายตัวนะเพื่อนๆโอ้อันนี้ strength ไป INT INT โอ้ยอันนี้ห่วยครับ อันนี้มีล็อกอันเดียว อันอื่นห่วยหมด strength INT ชนะทาง งับ อะไรครับเนี่ย <laughs> อันนี้มันไป strength ไป INT ฮะ defense โอ้อันนี้ห่วยครับ ก็รีไปทีหนึ่ง อะโชเดโอ้โห เป็น INT ห้าสิบเก้าครับ แต่ว่าถือว่าห่วยครับ ก็ประมาณนี้แหละ เอ้ย เดี๋ยวมีขอทีดิ มีความรู้สึกว่ามันจะออกมาดีนะ ความรู้สึก จริงๆ P attack ร้อยยี่สิบเอ็ดนี่ก็ใช้ได้อยู่นะ แต่แต่มันมี INT ห้าสิบเก้ามันมันไม่ใช่เราเลยอะ่ะ เออ มาซื้อหน่อยดิ เราก็จะหมดกับไอ้ตรงนี้ครับทั้งวัน แต่บ้านอย่างที่หมีบอก ยู อาร์ มันเยอะนะเพื่อนๆเพื่อนๆอย่าเพิ่งแบบไปลงตัวเดียวให้จบนะทำทุกตัวให้มันค่า status ตรงกับเราแค่นี้ก่อนครับ อันนี้แนะนำนะ งับ ไอเพียงแท็กนี้ดีนะ เออ เออ ไม่ใช่เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวหมีต้องเปลี่ยนก่อน โอเค INT ไป strength แล้วก็เอา P attack ร้อยยี่สิบเอ็ดนี่เยอะครับ เปลี่ยนครับโชเด้โอ้ strength หกสิบแปดโอซ่าโอ้ถือว่าดีงามมากนะครับอันนี้ใช้โอ้อันนี้แบบ attack พลังทำลายล้างมหาศาลเลย เอามาใช้เลยครับอ่ะเขาบอก บี อาร์ ลดไม่สนครับเรา stat ตรงพอแล้วเห็นป่ะ strength หกสิบแปด P attack ร้อยหนึ่งแล้วก็ strength อีกโอ้อันนี้ strength บวกร้อย P attack ร้อยหนึ่งวันนี้คือว่าแจ่มจอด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 มากเลยประมาณนี้นะครับ อันนี้ยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างนะ อันนี้มี INT โอ้ยอันนี้ห่วยอ่ะมี strength อันเดียวเอง INT ไป strength สามสิบโอ้อันนี้ล็อกไปสอง โอ้อันนี้อันนี้มี strength สามเอ็ดสามเอ็ดอันเดียว อันนี้หมีก็ล็อกอันเดียวเลยเห็นไหมอันอื่นมันไม่ได้อะไรกับหมีเลยเห็นไหม เฮ้ยแต่ว่ามี P Attack ครับเออใช้ได้อยู่ strength สามเอ็ด อ่ะเลื่อนมาครับ งับ ราคายังกำเนิดไม่ถึงครับเข้าใจแล้ว อ่ะเดี๋ยวมีของที่เดี๋ยวมีพอละ โอ้โห เปลืองชิบหายบอกเลยนะถ้าเกิดเพื่อนๆคิดจะเอาให้สุดออฟเออมังกรตัวหนึ่งอย่าพึ่งนะ ไปทำให้ให้มังกรมันไอ้นี่ก่อนครับออฟตรงกับเราหมดก่อนดีกว่านะไม่งั้น มาลงตัวเดียวตัวอื่นไม่เก่งก็เท่านั้นนะครับ ฮึบโอ้ อะไรบะเดีย เฮ้ยใช้ได้อยู่มี P Attack ครับมี P Attack เพิ่มเจ็ดสิบสี่โอ้อันนี้ดี อันนี้ใช้ได้ใช้ว่าใช้ได้เอาครับ นี่เราก็จะบวก P Attack อีกแล้วครับตีแรงครับเจ็ดสิบสี่ strength สามเอ็ดเออพอใช้ได้โอเค อ่าและนี่คือเทคนิคการทำนะครับสำหรับ option นะ Attack หมีจะไป หมื่นเจ็ดพัน แล้วเป็นไงแรงไหมโคตรหมีบอกเลยนะตอนนี้ wizard กับ wizard กับธนูนี่ถ้าเกิดเจอกันพลังพอๆกันนะโดนหมีเสียบสี่ skill แตกครับบอกเลย strength ห้าพัน เออเอาดิ อันนี้จบมาชวนการทำออฟนะครับอันนี้หมีแนะนำแล้ว อ่ะเดี๋ยวต่อไปเป็นอีกสองเรื่องนะครับเราก็จะเรียบร้อยแล้วแต่เรื่องนี้อาจจะแบบพูดเออแนะนำนานสักนิดนึงนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจไง เอาต่อไปเป็นส่วนการทำค่า ดี อาร์ นะครับค่า พี วี พี มีความสำคัญอย่างไรก็อย่างเช่นที่เพื่อนๆเปิดคลิปมาเห็นว่าที่หมีแทงอ่ะสี่ skill ตายถ้าค่า ดี อาร์ มันเกี่ยวกับการ พี วี พี โดยตรงเลยครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่าจะเล่นด้านนี้โดยตรงก็ควรจะทำนะครับ เอ่อนี่ครับมินเนี่ยนนะมินเนี่ยนนะกูพูดมินมินเนี่ยบ้านเดียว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  เอออันนี้ไม่ได้แบบพูดเอ่อว่าสาวกแฟนมินเนี่ยนนะแต่หมีไปดูกระเด็กทุกภาคเลย เวลามันพูดทีที่กูต้องแกะนานมากแล้วมันจับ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  แต่แต่แต่เพื่อนๆรู้มาผู้หญิงเขาจะฟังรู้เรื่องนะผู้หญิงเขาฟังรู้เรื่องทุกคน หูเก่งจริงเลย อ่าในส่วนการทำ minion นะครับเออถ้าเกิดเพื่อนๆเน้น พี วี พี ค่า ดี อาร์ เรายิ่งต่างเขาเรายิ่งตีเขาแรงครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆควรต้องทำนะครับ นี่มาในส่วนเราควรกด up status เห็นไหมเนี่ยเนี่ยกดเข้ามาที่วงอันแรกเลยครับเนี่ยไอ้เจ้าพิธีกรรมธาตุลมนะครับกด up ไปเลย มันจะใช้ตาตรงนี้ครับนี่ เอ่อมานาดาวพิธีกรรมนะครับแล้วอีกตาหนึ่ง ขึ้นอะไรขึ้นอะไร up ไปเลยครับมันจะบวกค่า ดี อาร์ อ่าต่อจะมีในส่วนถ้าเกิดสมมุติเรามีตัว key หลักที่เป็นตัวทองมันจะบวกเยอะนะครับอ่าเราก็ไปสามารถซื้อเจ้า เอ่อถุงได้เลยครับอาทิตย์หนึ่งรู้สึกซื้อได้ร้อยถุงก็อย่าลืมซื้อนะเห็นว่ามันจะได้เศษตอนนี้มีได้สี่แล้วสะสมไปเรื่อยๆแล้วค่อยมาปลดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนการค้าผู้เล่นแต่ยังไม่มีเห็นมีใครหายขายนะมีอยู่วะ ไปดูดิ มันมีคนขายเหรอหมีไม่เห็นเลยอะ มันซื้อได้ไหนดีวะ ไม่มีอ่ะไม่เคยเห็นอ่ะมินเนี่ยนเป็นชิ้นส่วนคนขายอ่ะไม่เคยเจอนะครับแต่ถ้ามีก็เป็นไปได้เอาตัวทองดีกว่าครับ อ่าต่อไปก็คือเพื่อนๆจะต้องปลดเจ้ามินเนี่ยนเลยว่าสามสิบเห็นไหมจะได้ปลดตรงนี้แล้วก็อัพเอ่อใช้เจ้าสีฟ้าอัพมันจะได้ บี อาร์ ดี อาร์ บวกเยอะมากครับเนี่ยสี่สิบแล้วก็เอ้ยขั้นต่อไปเอายี่สิบก่อนอ่ายี่สิบก่อนแล้วก็สามสิบ สี่สิบแค่นี้ครับจบแล้ว อ่าต่อไปก็อย่าลืมมาอัพตรงนี้ด้วยครับอย่าลืมกดเลื่อนขั้นอัพด้วยนะครับอัพให้ที่เรามีทั้งหมดอ่ะที่มีเท่าไหร่เสร็จแล้วก็กดเลื่อนขั้นแค่นี้ครับจบแล้วค่า ดี อาร์ ห้าพันห้าร้อย ถ้าเราสมมติหมีไปเจอคนที่ ดี อาร์ ต่ำกว่าหมีก็จะจิ้มแรงนะครับดูอย่างต้นคลิปเลยเห็นไหมเริ่มมาสี่ skill แตกเลยอะไรประมาณนี้อ่า อ่าต่อไปเป็นในส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับการใช้เครดิตสำหรับหมีใช้ยังไงคุ้มอ่ะ อันนี้หมีแนะนำเลยนะของหมีหมีไม่เคยซื้อเครดิตแพงเลยครับอันนี้แนะนำเลยนะนอกจากเขาจะแจกฟรีอันนี้แนะนำนะ ให้ซื้อแต่เครดิตอันแรกเลยครับเนี่ยยี่สิบเก้าบาทไอไอสี่ร้อยเอ้ยใช่ สี่จุดเก้าเก้า ดอลลาร์เนี้ยมันจะคือคูปองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับซึ่งบอกเพื่อนๆซื้อเครดิตอันแรกเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ได้เลยเห็นไหมจะคือต้องบอกบอกว่าเกมเนี้ยคูปองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามันขายเยอะมากครับแล้วส่วนใหญ่ค่อนข้างดีมากเข้าถึงได้อย่างอันนี้ควรซื้อยี่สิบเก้าบาท เพราะว่าจะ up status เราได้เยอะเลยครับในการตีบวก นี่ เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยดีกว่าตีบวกร้อยเท่าเลยครับเพราะว่าเหมือนเรียกว่าอะไรการทำ orb แล้วกัน นี่เห็นไหมมันบอกเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ด อุ้ยหินฟ้ามีหมดแล้วเหรอวะ คืออันนี้กดไปไม่มีลดนะครับมีแต่ติดกับไม่ติดซึ่งจะดีกว่าไอการตีบวกนรกมากไอตีบวกนี่ถ้าเกิดหาหาหาใบกันแตกไม่ได้แม่งก็มีแต่ลดแต่ลดอย่างเดียวอะยาก มีแนะนำครับไอหินออฟแดงเนี่ยซื้อไปเลยคุ้มเพราะว่าเราเอาเราเอาเครดิตเนี่ยซื้อแต่อันแรกใช่ไหมมันจะเหลือจากหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหลือยี่สิบเก้าบาทเราซื้อแต่อันนี้อย่างเดียวเลยครับวันหนึ่งที่มีสังเกตนะมันจะมีแพ็คหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ามาขายประมาณห้าแพ็คอยู่แล้ว เพราะนั้นเพื่อนๆควรซื้อครับอันนี้มีแนะนำนะเพราะว่าเราซื้อก็แค่ตกกับยี่สิบเก้าบาทยี่สิบเก้าบาทมันก็ไม่ได้เยอะป่ะ แถมมันทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นเรามีห้าสิบอันนะเรามาอัพตรงนี้พลังขึ้นพุ่งบานเลยครับ ดีกว่าไปซื้ออย่างอื่นเยอะอะเอาหมีพูดแค่นี้ แล้วก็จะเป็นในส่วน ยี่สิบเก้า บาทมันจะมีขายหลายอันเลยครับ ดูนะมันมีอยู่แพ็คนึงจำไม่ได้แล้ว เออ เออ ไอพวกนี้เห็นไหมพวกนี้ซื้อทุกวันเลยครับ คุ้มเนี่ย อันนี้มันใช้ สามร้อยหรือหกร้อยเพชรลุงไม่รู้อะเนี่ยได้สิบอัน ทำไมใช่ไหม เดี๋ยวมีอธิบายฟังครับ นี่เห็นไหมคูปอง ยี่สิบห้าใบ ยี่สิบเก้า บาทนี่โคตรคุ้ม มีถึงบอกไงว่าจริงๆแล้วไม่ต้องไปซื้อแพ็ค ไม่ต้องซื้อเครดิตอื่นครับ ซื้อแต่เครดิตแรก อันนี้มีแนะนำ มันไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ เออ พูดตรงๆเลย อ่านี่มีก็ซื้อเรียบร้อยครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท เห็นไหม แล้วก็วันหนึ่งเราควรทำอะไรใช่ไหมครับ อย่างที่หมีบอกนะ หมีจะใช้เครดิตซื้อ ซื้ออะไรบ้างใช่ปะอันนี้เลยเนี่ย เนี่ย ศิลา แล้วก็ต่อไปจะเป็นในส่วนไอ้นี่ครับ นี่ อัญเชิญมันจะมีถุงขนมมาขายครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทหรือยี่สิบห้า บาท ประมาณ สิบถึงยี่สิบห้า ถุง อัน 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 อันนี้แล้ว แล้วแต่แพ็คมันนะนะ ต่อไปอันที่สองคือการเปิดฟอกลี่ครับ ฟอกลี่นี่เราพยายามเปิดครับ พยายามเปิดให้ได้วันหนึ่งการันตีหนึ่งพอเนี่ยยังมีเนี่ยเห็นไหมต้องหายหกวันนะครับ นี่ ซึ่งตะกี้หมีซื้อไปครับ เออยี่สิบเก้า บาทได้ตั้งเท่าไหร่ ยี่สิบห้า ใบเห็นมาเปิดสบายเลยยังไงก็ต้องได้สักตัวหนึ่งแล้ววะ ถ้ากูไม่ทรงซวยอ่ะ อ่าได้เรียบร้อยครับ ถ้าได้ขึ้นมาการันตีเสร็จแล้วทำไงครับ อันนี้หมีไม่เปิดต่อนะ อันนี้ให้เพื่อนๆอดทนอดเปรี้ยวไว้กินหวานการันตีมันจะมีโอกาสออกตัวที่เราล็อกไว้ดีกว่าครับ อย่างนี้อย่างนี้มีก็รออีกแค่ห้าวันหมีก็ครบแล้วใช่ไหมอ่าเราก็เก็บไว้แค่นั้นเองครับ อ่าใส่ไปก่อนครับ เพิ่มกำลังใจขวัญกำลังใจให้ตัวเรา แล้วก็อย่างที่หมีบอกก็คือในการทำฟอกลี่เนี่ยเพื่อนๆก็เอ้ยไม่ใช่ในการทำมังกรเนี่ยเพื่อนๆก็พยายามดูตัวครับที่เราต้องใช้เป็นตัวเอ่อ อี เอ็กซ์ อะของเราสายไหนเราก็ควรจะทำนะครับ พยายามล็อกแล้วอ่ะอย่างนี้เห็นไหมอันนี้หมีก็ล็อกทำหมาป่าเรียบร้อยแล้ว ตัวฟ้าเปิดตัวล็อกไอตัวที่เราควรจะต้องทำนะครับ อย่าไปทำมั่วนะทำมั่วมันไม่เก่งนะครับ อย่างตอนนี้หมีหมาป่าครบแล้วเห็นไหมหมาป่าหมีครบทุกวันนะหมีก็ทำแล้วเนี่ยเอาทำแล้วก็ไปใส่ ไม่ต้องห่วงนะ เกมนี้มันมีกรงล้อทั้งหมดเก้านะครับ เพื่อนๆยังไงเพื่อนๆต้องทำรออยู่แล้วนะครับ เอาเราก็เอาตัวไหนที่ไม่ผสมครับ อย่างแมวน้ำอ่านะแล้วก็เจ้ากวางนะครับ อัญเชิญชิงโกโซกัง ขออัญเชิญห้าตัวออกโอบิลิสย่าไม่ใช่แล้ว ตัวไหนยังไม่ใส่ครับ ช่องห้ายังไม่ใส่ อ่า ช่องห้ายังไม่ใส่เราก็ใส่ครับ เอ็ม เอฟ แท็กออกเลย โอเค อันนี้หมีจะอัพแค่ใช้แค่หินฟ้าพอ เพราะว่าหมีมีตัว option อีกนิดเดียว มันเลเวลสิบห้าเนี่ยมันบวกไอเนี่ยอะไรนะ นี่เห็นนะ บวกโบนัสตัวคูณดาว critical ครับ เดี๋ยวหมีจะเอาตรงนี้ก่อนเนี่ย เดี๋ยวต้องไปหาตรงนี้ห้าก่อน แรงเลย นั่นแหละ ก็อย่างที่หมีบอกครับ ก็พยายามครับ พยายามปลดตัว อัน อันนี้หมีสอนคลิปที่แล้วไปแล้วเพื่อนๆลองไปดูนะว่าตัวไหนเป็น key หลักของสาย พี เอ็ก แท็กนะครับ ที่ควรทำนะครับ แล้วด้วยว่าแค่สายเห็นว่าปลด strength ร้อยสิบหก attack ก็จะยิ่งเพิ่มด้วยนะครับ นี่ สุดโต่งไปเลย ใครครับเนี่ยขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์แอดมาผมได้มีเพื่อนแล้ว <laughs> ไม่ใช่นะ ก็อย่างที่หมีบอกครับว่าจริงๆเครดิตอันอันนี้ไม่รู้ถ้าเป็นหมีนะอันนี้เราพูดถึงสายเติมไม่เยอะนะหมีแนะนำให้เอาเครดิตอะแลกแต่อันแรกพอแลกแต่แลกแต่อันที่มันจะต้องจำเป็นต้องใช้ครับอย่างเช่นจะแบบเออไอเม็ดแดงเนี่ยหนึ่งแล้วเพราะมันเพราะมันอัพเนี่ยมันไม่มีลดถูกไหมแล้วก็เป็นในส่วนอะไรครับเป็นส่วนในเอ่อการเปิดมังกรนะครับเนี่ย พยายามเลือกมังกรคือเอาเป็นตัวตัวก่อนนะอย่างเช่นถ้าเกิดมังกรตัวหนึ่งขาดสองเราก็ควรเอาตรงนั้นสองให้ครบก่อนมังกรตัวไหนมีสองก็เอาตัวนั้นอีกตัวหนึ่งให้ครบจะได้ผสมเป็น ยู อาร์ ถ้าสายโจมตีไม่รู้เอาตัวไหนใช่ป่ะของ อี เอ็กซ์ ใช่ไหมครับนี่หมีบอกเลยถ้าสายโลไอตัวนี้ก่อนเลย พี่ไอแซคเวลาอัพบวกสิบแปดนะครับเวลา เวลาเราจะตายอ่ะเลือดเลือดเหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะสร้างโล่ให้ ตอนนั้นเหมือนอมตะเลยเออเราบวกได้หมดเลยอะตอนช่วงนั้นอะ คีย์ทำนะครับนี่เนี่ยมังกรสามตัวนี้หมีจะเลือกบ่อยมาก แล้วก็เป็นในส่วนมังกรตัวนี้ครับเห็นไหมอันนี้เพื่อนๆจะเห็นอยู่แล้วหมีล็อกหมีก็จะทำเป็นตัวที่สามนะครับอันนี้เอ่อเจ้าโมโน่ทำง่ายเห็นไหมใช้แค่ตัวฟ้าเพื่อนๆก็อย่าลืมครับวันนี้เปิดได้เสือตัวแดงพรุ่งนี้ก็เอออันนี้หมีเปิดเอาแค่การันตีนะหมีจะไม่เปิดเกินหมีไม่แนะนำให้เปิดเกินนะเป็นสายฟรีอะเปิดการันตีออกเราเราล็อกสองตัวอย่างเช่นวันนี้เราล็อกแดงกับฟ้า เราก็ได้สองตัวแล้วพรุ่งนี้เราก็เปิดเขียวครบแล้วเห็นไหมหมีเล่น step นี้พอ พอพรุ่งนี้อ้าวราคาสามตัวหมีก็เปิดแดงกับเขียวก่อนแล้วก็รอฟ้าอีกตัวหนึ่งก็ได้แล้วเห็นไหมประมาณนี้นะอ่า เอ้ยไม่ใช่ชื่นชม อันนี้หมาป่าทำง่ายครับอันนี้หมีบอกแล้วให้เวลาลงดันให้เป็นรีนะครับมันจะมีดันห้าตัวเนี่ยอย่างมังกรก็ใช้ได้เนี่ยสายสมดุลนะครับ อย่าลืมตัวเราต้องมีค่า อาร์ เอส แอล ด้วยนะตัวเรามันต้องตัวเรามันต้องเข้าไฟนะครับมันต้องเข้าชนนะครับตัวเราแรงเดียวก็ไม่ได้นะแรงเดียวไม่ถึงก็ไม่เก่งนะครับประมาณนี้นะอ่า นั่นแหละตัวคีย์ที่หมีทำเนี่ยประจำนะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูได้ไอ้นี่ก็เก่งนะมังกรนกแก้วอ่ะเออ ได้ค่าคีย์เยอะดีมันทำให้เราติดคีย์ง่ายนะครับประมาณนี้ อ่ะก็ประมาณนี้ครับอันนี้หมีพูดหมดแล้วอันนี้อาจจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะครับเผื่อใครอยากให้หมีทำไกด์เกี่ยวกับ Draconia Saga ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับอ่าแล้วเจอกันนะครับ